อ่านทุกตัวอักษรเล่าทุกความประทับใจจะพาคุณเข้าไปเจอโลกใบใหม่ในทุกหน้ากระดาษ สวัสดีครับ ผม Q BookWorm Corner จะรีวิวหนังสือให้คุณฟังก่อนที่คุณจะตัดสินใจอ่าน
ผมเชื่อนะครับว่าคนไทยส่วนใหญ่เนี่ยมักจะมีรายได้จากการเป็นพนักงานประจำหรือเงินเดือนนะครับ มันมาจากระบบการศึกษาของไทยเนี่ยแหละครับที่จะสอนให้นักศึกษาต่างๆเนี่ยเรียนเพื่อที่จะกลายเป็นลูกจ้างหรือเป็นพนักงานประจำที่อยู่ในบริษัทต่างๆนะครับ โดยบางคนอาจจะคิดว่า มีวิธีเดียวนะครับที่เราจะสามารถทำให้เกิดรายได้จากเราได้ ก็คือการทำงานเป็นพนักงานประจำที่มีเงินเดือนที่มั่นคง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเอกชนหรือราชการก็ตาม ซึ่งตรงเนี้ยนะครับมันเลยเป็นปัญหาให้ใครหลายๆคนนะครับคิดว่ามันมีแค่ทางเดียวทั้งที่จริงๆแล้วมันยังมีอีกหลากหลายทางนะครับ ในหนังสือเล่มนี้นะครับที่ผมจะนำมารีวิวเนี่ยก็คือเล่ม การเงิน4ด้านนะครับก็จะเป็นหนังสือที่ทำให้เราเนี่ยได้เข้าใจแล้วก็เปิดโลกทางการเงินของเรานะครับว่าเรายังสามารถที่จะเป็นแบบอื่นได้นะเราไม่จำเป็นจะต้องเรียนจบจากมหาวิทยาลัยเพื่อที่เราจะกลายเป็นพนักงานประจำที่จะต้องไปรับใช้ความฝันของคนอื่นนะครับเรายังสามารถทำอะไรหลายๆอย่างอย่างที่เราต้องการได้ในรูปแบบของเราด้วยนะครับผมโดยคนไทยเนี่ยนะครับเขาก็มีความเชื่ออย่างหนึ่งก็คือการที่เราเรียนจบแล้วมีงานทำเนี่ยอันนี้คือการมีคุณค่าครับการที่เรานอนอยู่บ้านเฉยๆแล้วก็เล่นแต่เกมเล่นแต่หน้าคอมโดยที่ใครเขาก็มองมาจากข้างนอกใช่ไหมเขาจะดูว่าคนเนี้ยมันไม่ทำงานทำการกันซึ่งมันเป็นความเชื่อของคนไทยนะครับเขาจะเชื่อว่าถ้าเราออกไปทำงานข้างนอกไปทำงานกรุงเทพไปทำงานที่ดีๆบริษัทใหญ่ๆอันนี้คือมีฐานะมั่นคงซึ่งจริงๆแล้วครับการทำงานในที่บ้านอย่างเงี้ยมันก็สามารถที่จะสร้างรายได้แล้วก็มีความมั่นคงได้ไม่ต่างจากคนที่ทำงานในบริษัทใหญ่ๆเลยนะครับเงินเดือนไม่แตกต่างกันเผลอๆเนี่ยมีความที่มันมากกว่าด้วยซ้ำไปนะครับเพราะฉะนั้นการที่เราได้เปิดโลกของเราเนี่ยเพิ่มมากขึ้นนะครับก็จะทำให้เราเนี่ย เลี้ยงดูตัวเองได้แล้วก็เป็นนายตัวเองได้นะครับโดยที่เราไม่จำเป็นจะต้องไปรับใช้ความฝันของใครก็ตามนะครับโดยในหนังสือเล่มนี้นะครับเขาก็จะแบ่งเป็นเงิน4ด้านนะครับเป็นรายได้4แบบด้วยกันนะครับตัวแรกเนี่ยก็คือตัว E นะครับ ย่อมาจาก employee หรือการเป็นพนักงานประจำนะครับแล้วต่อไปก็คือตัว B นะครับก็เป็น business owner นะครับก็คือการเป็นเจ้าของธุรกิจ ต่อไปนะครับก็คือตัว S ก็คือ self employees นะครับก็คือเป็นนายตัวเองเป็นนักธุรกิจด้วยตัวเองประมาณนั้นนะครับก็คือสามารถหางานประจำเป็นฟรีแลนซ์ที่สามารถรับผิดชอบงานของเราแต่ก็ไม่ถึงเป็นการก่อตั้งธุรกิจขนาดนั้นนะครับ ต่อไปนะครับก็คือเป็น investor ก็คือนักลงทุนนั่นเองตรงนี้นะครับเขาก็จะเป็นแบบ passive income นะครับก็คือเขาสามารถสร้างรายได้เข้าสู่กระเป๋าเขาได้เรื่อยๆก็คือเป็น investor ส่วน employee นะครับคือพนักงานประจำพนักงานเงินเดือนเนี่ยจำเป็นจะต้องใช้เวลาของเขานะครับเพื่อที่ทำให้เขาเนี่ยสามารถมีรายได้ในตอนที่อยู่ท้ายเดือนหรือต้นเดือนเพื่อที่ให้เงินเดือนเข้าบัญชีเขานะครับซึ่งมันก็มีความแตกต่างกันไป นะครับ แต่ก็ยังมีคนอีกกลุ่มหนึ่งนะครับที่ได้เงินของเขาเนี่ยไม่ต้องลำบากแล้วก็เหนื่อยลำบากอะไรเลยนะครับหนำซ้ำเนี่ยตัวเงินยังเป็นการทำงานให้อีกต่างหากนะครับโดยคุณโรเบิร์ตคิโยซากินะครับเขาได้เขียนไว้ในหนังสือพ่อรวยสอนลูกนะครับเงินสี่ด้านเนี่ย แล้วเราก็มาดูกันนะครับว่าไอ้แต่ละด้านเนี่ยมันมีความแตกต่างหรืออะไรยังไงบ้างนะครับ ก็คือเขาจะพูดประมาณว่าจริงๆแล้วเงินที่มันบอกว่าหาได้ยากลำบากเงินที่แบบถูกปลูกฝังว่าเราจะต้องแลก กายแลกใจแลกแรงพยายามต่างๆเพื่อที่เราเนี่ยจะได้เงินมาซึ่งจริงๆแล้วมันยังมีอีกหลายด้านด้วยกันนะครับอย่างที่ผมพูดไปในตอนแรกนั่นเอง งั้นเรามาดูกันนะครับว่าเขามีความแตกต่างยังไงบ้างอันแรกนะครับคือตัว E employee นะครับก็คือลูกจ้างนั่นเองโดยลูกจ้างนะครับเขาก็จะมีเรื่องของการเป็นข้าราชการเป็นรัฐวิสาหกิจ เป็นรายรับแบบเงินเดือนเนาะอย่างที่ทุกคนรู้ กันดีแล้วก็ถ้าเราหยุดทำเนี่ยก็คือการไม่มีรายได้นะครับก็คือเราจะสื่อว่าเราเนี่ยไม่มีทรัพยากรมากพอที่จะทำอะไรหลายอย่างได้24ชั่วโมงนะครับมันก็เลยทำให้ตอนที่เรากลับบ้านตอนเย็นก็ถือว่าเราไม่ได้เงินอะไรประมาณนั้นนะครับ ซึ่งมันถามว่ามันรวยได้ไหมก็คือไม่สามารถรวยได้นะครับเท่ากับ ในด้านอื่นๆที่ผมจะนำมาพูดรีวิวต่อไปนะครับแล้วก็เป็นการมีหนี้ตลอดชีวิตด้วยนะครับก็คือมีข้อได้เปรียบก็คือมีเวลาแต่ก็ไม่มีเงินนะครับก็คือคนที่เป็นลูกจ้างคือเขาจะมีเวลาที่แบบสามารถเป็นฟิกได้ครับเขารู้นะครับว่าเขาทำงานตอนเช้าจนถึงตอนเย็นมีแค่ประมาณนี้ที่เหลือเขาก็สามารถไปทำอะไรก็ได้ประมาณนั้นคือเขาสามารถกำหนดเวลาได้ก็คือเขามีเวลานั่นเองครับก็คือถ้าพูดง่ายๆเนี่ยมันคือการนำแรงกายเข้าแลกเพื่อที่จะให้ได้เงินนะครับไม่ว่าจะเป็นการรับจ้างรายวันรายสัปดาห์หรือรายเดือนก็ตามถ้าอยากจะได้ค่าแรงเพิ่มเนี่ยเขาก็ต้องทำงานเพิ่มหรือที่เราอาจจะเรียกว่าเป็น overtime หรือเป็น OT นั่นเองครับก็คือเป็นการทำงานดึกขึ้นทำงานมากขึ้นอะไรประมาณนั้นก็จะทำให้เราเนี่ยได้รายได้เพิ่มมากขึ้นซึ่งมันอาจจะไม่ได้มากพอมันอาจจะพอๆแค่กฎหมายกำหนดเท่านั้นเองนะครับซึ่งเหล่านี้มันก็ไม่ได้เลวร้ายอะไรเนาะแต่ก็ขาดอิสรภาพหลายๆอย่างเพราะว่าวิถีและก็ตารางส่วนใหญ่ของชีวิตเราเนี่ยนายจ้างนะครับเป็นคนกำหนดก็คือเราไม่สามารถเลือกอะไรได้คือนายจ้างให้เราทำอะไรเราก็ต้องทำมันนั้นนะครับแล้วก็น่าเสียดายนะครับคนในด้าน E เนี่ยหรือ employee เนี่ยเน้นหาความมั่งคั่งแต่เขาเนี่ยไม่รู้เลยว่าวันดีคืนดีอาจถูกให้ออกจากงานเมื่อไหร่ก็ได้นะครับ สิ่งเหล่านี้คนด้าน E นะครับไม่สามารถควบคุมรายได้ของตัวเองได้เจ้านายก็เป็นคนกำหนดเช่นเดียวกันคือเขาเหมือนเป็นลูกไก่ในกำมือเลยนะครับถ้าเกิดว่าบริษัทเนี่ยเขาได้มีปรับนโยบายใหม่มีการลดคนออกไล่คนออก เราเนี่ยก็อาจจะเป็นหนึ่งในนั้นได้นะครับโดยที่เราอาจจะไม่สามารถโต้แย้งหรือเรียกประท้วงอะไรได้เลยเพราะว่ามันเป็นนโยบายของเขาหรือมันเป็นสภาพเศรษฐกิจที่บริษัทเนี่ยไม่สามารถที่จะต่อกรได้แล้วเขาก็เลยจำเป็นต้องปรับโครงสร้างขององค์กรเพื่อที่ให้พนักงานบางส่วนที่ไม่จำเป็นหรือมีความสำคัญน้อยเนี่ยเอาออกไปนะครับเราที่เป็นพนักงานที่เป็นตัวเล็กๆเนี่ยเราก็ถูกไล่ออกเป็นคนแรกๆอยู่แล้วมันก็เลยทำให้เราเนี่ยมีความเสี่ยงตรงนี้นะครับที่จะต้องตระหนักมากขึ้นซึ่งในสมัยนี้เราก็เลยเข้าใจนะครับว่าการที่เราพึ่งเงินเดือนอย่างเดียวหรือพึ่งรายได้ทางเดียวเนี่ยมันไม่เพียงพอแล้ว บางทีการที่เราจะมีรายได้ที่มันเป็นสำรอง หรือเป็นรายได้ที่เป็นแหล่งรายได้ที่มาจากด้านอื่นๆนะครับ มันก็จะทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะ เหมือนปลอดภัยในตัวเองมี self ที่จะ self safety บางอย่างที่ทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะอุ่นใจได้ในยามที่เราเกิดความคับขันหรือไม่มีเงินสำรองมากพอนะครับ มันก็จะทำให้เราเนี่ยสามารถหันเหแล้วก็ทุ่มเทกันในด้านอื่นๆที่เราเคยวางไว้นะครับ หรือเราเคยสร้างเอาไว้นะครับ ตัวต่อไปนะครับก็คือตัว S นั่นเอง ตัว S เนี่ยนะครับก็คือ self employed นะครับก็คือเป็นกิจการส่วนตัวหรือเป็นเจ้าของธุรกิจขนาดเล็กนั่นเอง ธุรกิจส่วนตัวเนี่ยนะครับผมเชื่อว่านักศึกษาหลายๆคนนะครับก็มักจะชอบแบบว่าโตไปอยากประกอบธุรกิจส่วนตัวอยากเป็นนายตัวเอง ซึ่งจริงๆแล้วมันก็มีข้อดีและข้อเสียนะครับเรามาดูกันนะครับว่าข้อเสียมีอะไรบ้าง แล้วก็ข้อดีมีอะไรบ้าง สมมติว่าธุรกิจส่วนตัวเนี่ยสามารถจบออกมาก็เป็นแพทย์นะครับเป็นวิศวะเป็นนักกฎหมายในบริษัทต่างๆ แล้วก็ถึงรวยเนี่ยแต่ก็หยุดทำไม่ได้ เพราะว่าอาชีพเหล่านี้นะครับเขามีเงินเดือนค่อนข้างเยอะเนาะไม่ว่าจะเป็นแพทย์วิศวะอะไรเงี้ยคือมันสามารถที่จะปลีกวิเวกออกมาเพื่อที่เขาจะทำเป็นกิจการของตัวเองแบบนี้ได้เหมือนกัน แพทย์ก็เป็นแบบคลินิกส่วนตัวของตัวเอง วิศวะก็เป็นแบบผู้ที่ปรึกษาอิสระอะไรแบบนั้น หรือนักกฎหมายก็กลายเป็นแบบพวกทนายรับจ้างอิสระอะไรแบบนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับ ซึ่งจะแตกต่างจากบริษัทอื่นๆในตอนแรกนะครับที่เป็นตัว E ก็คือ employee เนี่ยคือเขาจะยากมากๆนะครับที่เขาจะแบ่งตัวเองออกมากลายเป็นกิจการส่วนตัวครับก็คือความรู้เขาไม่มากพอ แต่พอเป็นอาชีพเหล่านี้นะครับที่ผมพูดไปตอนแรกอ่ะเขาสามารถที่จะแยกตัวเองออกมา แล้วก็สามารถประกอบอาชีพของเขาได้ ซึ่งเขาอาจจะหาความรู้เพิ่มเติมนิดหน่อยนะครับก็สามารถทำได้แล้ว แต่เขาเนี่ยถึงจะรวยนะครับแต่เขาก็หยุดทำไม่ได้ ถ้าเขาหยุดทำเขาก็ไม่มีรายได้เช่นเดียวกันครับ ชีวิตเนี่ยนะครับมันจะต้องตรากต่ำนะครับก็คือจะต้องยากลำบากแน่นอน คือเขาจะต้องรับผิดชอบตัวเองแทบจะ 100%มันไม่มีใครกำหนดงาน เขาต้องหาลูกค้าเอง เขาต้องหางานเอง เพื่อที่เขาเนี่ยจะสามารถเลี้ยงดูตัวเองได้นะครับ ซึ่งถ้าเขาสามารถทำได้เขาก็จะมีเงินนะครับ แต่เขาเนี่ยจะไม่มีเวลาก็คือเป็นข้อเสียก็คือเขาจะไม่มีเวลาในการใช้ชีวิตส่วนตัว เราก็ทราบกันเป็นดีอยู่แล้วใช่ไหมครับว่าเราเนี่ย เวลาเป็นนักธุรกิจส่วนตัว เราจำเป็นต้องคิดอยู่ตลอดเวลานะครับ ไม่มีวันพักเลยก็คือตั้งแต่ตอนนอนตอนตื่น หรือตอนกินอาหาร เราก็ต้องคิดนะครับว่าเราจะทำอะไรจะดูแลอะไร จะสร้างอะไรเพิ่มเติมจะพัฒนาอะไรต่อไป จะเติบโตไปทางไหน เราต้องคิดในหัวอยู่ตลอดเวลานะครับ เราจะไม่สามารถแบบแบ่งเวลาเหมือนพนักงานประจำได้นะครับผม โดยเงินที่เรามาจากอาชีพส่วนตัวนะครับ งานเนี้ยมันดูเหมือนว่าจะมีอิสระใช่ไหมแต่ได้ชื่อว่าเป็นเจ้าของอะครับ แต่ใครหลายๆคนเนี่ยก็คงยังไม่ทราบว่าคนที่เป็นด้าน S นะครับเหนื่อยมากๆนะครับ และต้องเป็นแบบเจอคู่แข่งที่ค่อนข้างหลากหลาย แล้วก็ต้องสร้างสมประสบการณ์มากพอ สิ่งสำคัญอีกอย่างหนึ่งเนี่ยก็คือจะต้องมีต้นทุนด้วยนะครับ หากเราเนี่ยมีต้นทุนน้อยก็ยากที่จะเอาชนะคู่แข่งที่มีต้นทุนมากกว่านะครับ จากสถิตินะครับพอพบว่าคนที่เขาเริ่มต้นกิจการใหม่ๆเนี่ยส่วนใหญ่แล้วจะล้มเหลวหรือล้มเลิกภายใน 3-5 ปีเท่านั้นเอง ซึ่งมันสั้นมากๆนะครับที่เขาจะสามารถสร้างเนื้อสร้างตัวตัวเองให้มันสามารถก้าวกระโดดไปได้ ซึ่งผมไม่แปลกใจเลยนะครับว่าทำไมถึงแค่ 3-5 ปี เพราะว่ามันต้องเจอการแข่งขันมากๆ ยิ่งเขาพยายาม scale up ตัวเองอ่ะเขาจะเจอเพดานที่มันแบบแข็งมากขึ้นเรื่อยๆ แล้วก็เจอเจ้าใหญ่มากขึ้นเรื่อยๆ แล้วพอเราแบบ ขยายกิจการไปแบบโด่งดังมากๆอะครับ บริษัทใหญ่ๆอะครับเขาก็จะเห็นโอกาสว่าเฮ้ยไอคนเนี้ยมันกำลังเติบโตไปด้านนี้นะไอบริษัทใหญ่ที่มันมีต้นทุนใหญ่กว่าเราครับเขาก็จะมาแย่งชิงส่วนแบ่งการตลาดของเรา มันก็เลยทำให้เราเสียโอกาสณตอนนี้ เราก็สู้ไม่ได้ใช่ไหมเราไม่มีทรัพยากรมากพอ มันก็กลายเป็นข้อเสียที่เราจะต้องมานั่งพิจารณานะครับว่าเราจะหาเอกลักษณ์ของเราได้ยังไงเนาะ แล้วข้อจำกัดของด้าน S อีกอย่างหนึ่งก็คือเรื่องของเวลานะครับ อย่างที่ผมพูดไปตอนแรกเนี่ย ก็คือเพราะเราเนี่ยไม่สามารถหยุดงานได้นะครับ เช่นหากเราเป็นเจ้าของร้านสักร้านเนี่ย เมื่อต้องการปิดร้านนะครับ เพื่อไปพักผ่อนเนี่ย รายได้จากร้านในวันนั้นก็ไม่มีนะครับ เราจะให้แบบคนอื่นมาดูแลมันก็ไม่ได้ใช่ไหมเพราะว่าเราก็แบบจะต้องมาดูแลตัวเองก่อน ก็คือเราไม่สามารถที่จะขยายสเกลไปถึงระดับนั้นได้ เราก็จำเป็นต้องดูแลตัวเองก่อนนะครับโอเค งั้นมาดูอันต่อไปนะครับ ก็คือตัว B นั่นเองก็คือเป็น business owner นะครับ หรือเป็นเจ้าของธุรกิจขนาดใหญ่ หรือเป็นเจ้าของบริษัทนะครับ การที่เราเป็นเจ้าของบริษัทเนี่ย ก็จะมีเรื่องของการที่จะต้องคิดเป็นระบบ หรือเป็นการซื้อระบบต่างๆ แล้วก็เป็นการค้าลิขสิทธิ์ต่างๆนะครับ อันเนี้ยมันจะมีข้อดีก็คือเราเนี่ยรวยแล้วก็สามารถหยุดได้นะครับ ก็คือเหมือนมีให้ระบบทำงานระวางโครงสร้างไปปุ๊บเอาคนไปวางปุ๊บตามระบบที่เราวางโครงสร้างเอาไว้แล้วเราก็ไปหยุดพักผ่อนได้ งานมันก็ยังดำเนินต่อไป ธุรกิจมันก็ยังดำเนินต่อไปนะครับ เราเนี่ยมีชีวิตที่มีคุณภาพ มีเงิน แล้วก็มีเวลาด้วยนะครับ เงินที่หาได้จากการทำธุรกิจเนี่ยรวยได้นะครับในรายได้ในกลุ่มเนี่ยส่วนใหญ่เติบโตมาจากการถูกต่อยอดมาจากประกอบอาชีพส่วนตัวก่อนนะครับ ก็คือจากตอนแรกที่เราทำธุรกิจเล็กๆของเราเนี่ยแหละ แล้วพอมันขยายสเกลไปเรื่อยๆครับ เราก็จะต้องเจอพวกภาระต่างๆที่มันมากขึ้น เราก็จำเป็นต้องวางโครงสร้างที่มันชัดเจน มีเรื่องของแผนกต่างๆ ที่เราจะต้องมีการคิดเพิ่มเติมนะครับ ซึ่งสิ่งเหล่านี้เราจำเป็นจะต้องทำมันทำให้บริษัทเนี่ยมันจำเป็นต้องขยายขึ้นมากขึ้นนะครับ มันก็เลยทำให้เราเนี่ยลดบทบาทของตัวเองลงที่จะต้องทำทุกสิ่งทุกอย่าง ไปมองเรื่องของวิสัยทัศน์การเติบโตก็พอแล้วประมาณนั้นนะครับ มันเลยทำให้เราเนี่ยเหมือน เริ่มต้นมาจากที่เป็นธุรกิจส่วนตัวเพื่อที่จะเป็นธุรกิจขนาดใหญ่นั่นแหละครับ แล้วเมื่อประสบความสำเร็จเนี่ยก็สามารถขยายสาขาการเพิ่มสินค้าแตกธุรกิจไปในสาขาอื่นๆนะครับ ส่วนใหญ่เนี่ยเจ้าของธุรกิจเนี่ยเขาจะไม่ลงแรงเองแล้วนะครับ ก็คือเขาจะวางโครงสร้างอย่างที่ผมบอกตอนแรกแล้วนะครับ แล้วก็จะใช้วิธีจ้างเนี่ยคนเก่งมาทำงานแทน เจ้าของเนี่ยก็จะมานั่งดูแลหรือบริหารในภาพรวม งานลักษณะเนี่ยถือว่าเป็นการขนาดใหญ่เลยนะครับ จะต้องมีทุนมากแล้วก็มีแหล่งเงินทุนสนับสนุนที่เพียงพอ เราจะเห็นนะครับว่ามันมีรายการ Shark Tank เนี่ยก็จะมีผู้ประกอบการต่างๆเนี่ยเขาต้องการที่จะขยายหรือขอเงินทุนเพื่อที่จะไป ซื้อของผลิตภัณฑ์ต่างๆ หรือซื้อเงินทุนต่างๆ ให้เขาเนี่ยสามารถที่จะต่อยอดธุรกิจของเขาไปในระดับที่ใหญ่มากขึ้น ถ้าคนที่เขาไม่มีเงินทุนมากพอ การที่เขาจะขยายไปในสเกลที่มันใหญ่ขึ้นเรื่อยๆครับ มันจะทำยากขึ้นเรื่อยๆนะครับ เพราะว่ายิ่งขยายเงินนะครับ มันจะยิ่งต้องใช้เยอะเท่านั้นด้วยนะครับผม แล้วมันก็จะมีแบบโอ้โหอะไรหลายๆอย่างที่ต้องคิดเยอะมากๆด้วยนะครับ ข้อจำกัดของ การเป็น นักธุรกิจขนาดใหญ่เนี่ยก็คือการที่เรามีความรู้ด้านการเงินด้วยนะครับ การเริ่มต้นสร้างธุรกิจเนี่ยต้องใช้ความรู้ด้านการเงินค่อนข้างเยอะพอสมควร เพื่อช่วยให้ควบคุมความเสี่ยงต่อการขาดทุนและหลายคนนะครับไม่สามารถก้าวข้ามสู่การเป็นเจ้าของธุรกิจได้เพราะว่ากลัวเสียเงินนั่นเอง ก็คือเขาจะต้องมีเรื่องของภาษีมีความรู้เรื่องภาษีเรื่องความรู้ทางการเงินต่างๆ ที่จำเป็นจะต้อง วางแผนแล้วก็ทำให้ตัวของบริษัทเนี่ยมันดำเนินต่อไปได้นะครับ เราอาจจะเป็นการจ้าง คนพนักงานบัญชีพนักงานการเงินมานะครับ แต่สุดท้ายแล้วเราก็ต้องเข้าใจในภาพรวมทั้งหมดนะครับ ว่าเงินของเราเนี่ยมันไหลไปทางไหน เงินมันถูกเก็บที่ไหน แล้วเงินมันมาจากไหน แล้วเราสามารถพัฒนาเงินเนี่ยให้มันมากขึ้นได้ยังไง ซึ่งสิ่งเหล่านี้นะครับเราจำเป็นต้องรู้นะ บางคนแบบเหมือนแบบโตตัวใหญ่แล้วเราไม่ต้องมาบริหารเอง แต่เราต้องเข้าใจภาพรวมทั้งหมดนะครับ เพราะว่าเราไม่สามารถไว้ใจใครได้ใช่ไหมเขาอาจจะยักยอกเงินเราหรือเปล่า เขาอาจจะ ฟอกเงินเราหรือเปล่าอะไรประมาณนั้นนะครับ ซึ่งมันทำให้เกิดปัญหาตามมา ซึ่งแน่นอนว่าคนที่รับผิดชอบเนี่ยก็คือเรานะครับ เราจะต้องมารับแบกหน้าเพื่อที่ให้บริษัทของเรามันอยู่รอดไปนะครับผม ต่อไปนะครับอันสุดท้ายก็คือ investor หรือนักลงทุนนั่นเองครับ นักลงทุนเนี่ยนะครับเขาก็จะมีความได้เปรียบหลาย ๆ อย่างเลยนะ แล้วผมคิดว่าหลายคนในเด็กยุคสมัยเนี่ยที่เขาจบมาใหม่ ๆ ก็อยากจะเป็นนักลงทุนกันนะครับ เพราะว่านักลงทุนเนี่ยมันมีมุมมองที่ค่อนข้างเท่ระเบิดเลยนะครับ ก็คือแบบนั่งหน้าจอคอมแล้วก็ดูกราฟขึ้นลง แล้วก็สามารถทำเงินได้ภายใน 10 นาทีเท่านั้นไอ้ประมาณนั้น คือมันดูเท่นะครับ แล้วก็เหมือนไม่ได้ลงแรงมาก แต่ต้องมีความรู้ระดับหนึ่งนะครับ โดยนักลงทุนนะครับเขาก็จะมีอยู่หลากหลายอย่างนะครับ ลงทุนเรื่องของหุ้น ลงทุนพันธบัตร แล้วก็ได้ดอกเบี้ยจากอสังหาริมทรัพย์ลงทุนในอสังหาริมทรัพย์เนี่ยลงทุนในคอนโด ซื้อคอนโดแล้วก็ปล่อยเช่า เก็บดอกเบี้ย เก็บเงินค่าเช่ามาแบบนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับ และแบบนี้ก็ถือว่าเป็น passive income ด้วยนะครับ ถ้าเราสามารถลงทุนในสินทรัพย์ที่เขาตอบแทนเยอะๆเนี่ย แล้วเราลงทุนในสินทรัพย์ที่มันหลากหลาย เราก็จะรวยได้ไม่ยากนะครับ แต่ตรงนี้เราก็สามารถที่จะหยุดทำได้เหมือนกันนะครับ เรารวยได้แล้วก็หยุดทำได้ โดยที่เราเนี่ย เหมือนวางระบบไปแล้ว เราลงสินทรัพย์แล้วก็เชื่อในสินทรัพย์นั้นว่า มันจะสามารถสร้างสิ่งตอบแทนให้เราได้ในภายหลังนะครับ เราเนี่ยมีชีวิตที่มีคุณภาพ มีเงินแล้วก็มีเวลาด้วยนะครับอันนี้เหมือนจะมีแต่ข้อดีทั้งหมดเลยเนาะ แต่มันก็จะมีข้อเสียบางอย่างอยู่นะครับนะมาติดตามกันว่าข้อเสียเนี่ยมีอะไรบ้าง โดย Investor นะครับเขาก็ถือว่าเป็นรายได้จากการลงทุน หมายถึงว่าก็คือนำเงินเนี่ยไปต่อเงิน แล้วก็ให้เงินเนี่ยทำงานแทนเรานั่นเอง รายได้แบบนี้นะครับส่วนใหญ่แล้วเราไม่ต้องลงแรงหรือเหนื่อยยากอะไรนะครับ ก็คือเราไม่ต้องไปลงแรงหรือออกกำลังกายของเราเนี่ยเอากำลังกายของเราไปลงในสิ่งนั้น เพื่อที่เราจะได้อะไรตอบแทนมา แต่เราเนี่ยไม่ต้องลงแรงมากขนาดนั้นนะครับเพียงแต่จะต้องมีความรู้แล้วก็ประสบการณ์ที่เชี่ยวกรากนะครับเชี่ยวชาญในด้านใดด้านหนึ่งที่เราอยากจะลงทุนในด้านนั้นๆ การลงทุนเนี่ยไม่ต้องเหนื่อยแรงกายนะครับแต่ต้องใช้แรงสมองและที่สำคัญเนี่ยประสบการณ์สำคัญมาก เชื่อว่านักลงทุนเนี่ยนะครับที่เขามีความเชี่ยวชาญกว่าจะมาถึงจุดเนี้ยได้ล้วนผ่านสมรภูมินะครับมาแล้วมากมายด้วยกัน คือเขาก็ต้องมีการผิดพลาดมาซ้ำแล้วซ้ำเล่าเพื่อที่เขาเนี่ยจะสามารถที่จะสั่งสมประสบการณ์ เพื่อที่เขาเนี่ยจะสามารถที่จะสอนคนอื่นได้ หรือทำให้เงินของเขามันงอกเงยได้ ซึ่งแน่นอนว่ามันเหมือนประมาณว่าเสียมากก็ได้มากประมาณนั้นนะครับซึ่งช่วงแรกๆอ่ะผมเชื่อว่าเขาคงจะเสียมาค่อนข้างเยอะพอสมควรเลยถึงเขาจะได้มาแบบนั้น ถ้าคุณลองไปดูรายการใน YouTube อะครับที่เป็น Black Swan อะที่เขาเป็นนักลงทุนแล้วเขามีการสัมภาษณ์นักลงทุนเก่งๆอะครับผมไปดูแล้วอะผมรู้สึกว่าเขาอะเสียแบบเยอะมากๆเขาต้องขาดทุนมาไม่รู้เท่าไหร่ จนกว่าเขาจะได้กำไรมหาศาลขนาดนั้นนะครับเขาก็ต้องใจแข็งแล้วก็มีความรู้มหาศาลเหมือนกัน ถึงเขาจะสามารถสร้างรายได้ขนาดนั้นนะครับ ส่วนข้อจำกัดหรือข้อเสียของการที่จะเป็นนักลงทุนนะครับก็คือเราต้องมีความรู้ทางการเงินนะครับผู้ที่เริ่มต้นเนี่ยอาจจะต้องผิดพลาดล้มเหลวบ้างแต่ทั้งหมดนั้นถือว่าเป็นประสบการณ์ได้นะครับทำให้มีความเชี่ยวชาญมากขึ้นผู้ที่มีความรู้ด้านการเงินมากเท่าไหร่เนี่ยก็จะเป็นผู้ที่ทำเงินได้มากเท่านั้นด้วยนะครับ ก็คือเขาสามารถเข้าใจในเรื่องของอสังหาริมทรัพย์เรื่องของคอนโดต่างๆเรื่องของสินทรัพย์ของหุ้นอย่างเงี้ยเรื่องของพันธบัตรรัฐบาลหุ้นต่างประเทศหุ้นในประเทศอะไรเหล่านี้ถ้าเขาสามารถเข้าใจได้ลึกซึ้งมากเท่าไหร่เขาก็สามารถมีโอกาสที่จะทำเงินได้มากขึ้นเท่านั้นยิ่งพวกบิตคอยน์คริปโตเคอเรนซีต่างๆที่มันออกมาใหม่เรื่อยๆเนี่ยถ้าเขาสามารถเข้าใจมันมากๆครับเขาก็สามารถที่จะลงทุนแล้วก็ทำให้เกิดรายได้มหาศาลได้นะครับซึ่งส่วนเนี้ยนะครับมันเป็นเรื่องของเหตุและผลเหมือนกันเนาะมันไม่มีอะไรแบบอยู่ๆก็เกิดขึ้นอ่ะคือถ้าเราสามารถเข้าใจเบื้องลึกเบื้องหลังของสิ่งต่างๆที่เราจะไปลงทุนนะครับมันก็จะทำให้เราเนี่ยเข้าใจแล้วก็สามารถลงทุนได้พอมันมีอาการที่แบบขึ้นลงบ้างอะไรเงี้ยเราก็จะเข้าใจนะครับว่ามันเป็นช่วงหนึ่งของธุรกิจนี้มันจะทำให้ใจของเราเนี่ยมันไม่หวั่นไหวนะครับ ซึ่งแน่นอนว่าการที่เราเป็นนักลงทุนเนี่ยมันมีหนังสืออยู่หลายเล่มด้วยกันมีนักลงทุนอยู่หลายคนด้วยกันนะครับเขาก็มีเขียนหนังสือผมก็อยากจะให้หาอ่านเพิ่มเติมนะครับถ้าจะให้ผมแนะนำเนี่ยก็จะเป็นหนังสือ Black Swan นะครับของ ลงทุนแมนเนาะเขาก็ได้สัมภาษณ์พวกนักลงทุนต่างๆซึ่งผมก็รีวิวไว้ในช่องด้วยเหมือนกันนะครับก็คิดว่ามันน่าจะเป็นประโยชน์อย่างมากที่จะทำให้เราเนี่ยสามารถเข้าใจ โลกของนักลงทุนต่างๆนะครับว่าเขาเนี่ยต้องเจออะไรบ้างเขาต้องผ่านอะไรมาบ้างในยุคเศรษฐกิจต้มยำกุ้งเอยยุคเศรษฐกิจ hamburger crisis เอยอะไรเหล่านี้นะครับมันทำให้เขาเกิดอะไรขึ้นบ้างเขามีแนวคิดมีบทเรียนอะไรทำให้เราสามารถเข้าใจได้มากขึ้นด้วยนะครับบางทีถ้าเราจะลงทุนในด้านนี้จริงๆนะครับเป็นนักลงทุนจริงๆถ้าเราสามารถเรียนรู้จากข้อผิดพลาดของคนที่เขาผิดพลาดมาก่อนเราก็ไม่จำเป็นต้องเสียเงินลงทุนไปแบบเขาก็ได้นะครับ มันก็เลยเป็นประโยชน์ตรงนี้ได้ก็คือหาความรู้อยู่ตลอดเวลานะครับยิ่งเรามีความรู้มากก็คืออำนาจมากนะครับประมาณนั้น เราจะเห็นได้นะครับว่าการทำเงินด้าน B Business Owner เนี่ยแล้วก็ I Investor เนี่ยจะทำเงินได้มากนะครับแถมใช้เวลาน้อยด้วยคำถามคือตอนนี้เราอยู่ในด้านไหนของเงินทั้ง4ด้านนี้นะครับเมื่อเรารู้ว่าอยู่ด้านไหนแล้วเนี่ยเราก็สามารถต้องการอยู่ด้านไหนมากกว่ากันได้นะครับก็คือเราสามารถเลือกได้ นะครับในหนังสือเล่มนี้ก็มีประมาณนี้นะครับก็คือเป็นแก่นหลักๆเลยเนาะ ก็คือถ้าเราสามารถเข้าใจทั้ง4ด้านจากปกติที่เราเข้าใจนะครับว่าเรียนจบจากมหาวิทยาลัยมาก็คือเป็นเรื่องของการทำงานเป็นพนักงานประจำเป็นการรับจ้างจากบริษัทคนอื่นรับฝัน รับ จ้างความฝันคนอื่นไปรับใช้ความฝันของคนอื่นอะไรประมาณนั้นซึ่งตรงเนี้ยนะครับมันก็เลยทำให้ เราเนี่ย เหมือนมี mindset บางอย่างที่คิดว่าเงินอ่ะมันจะต้องมาจากแรงกายแรงใจของเราอย่างเดียวแต่หนังสือเล่มเนี้ยก็จะทำให้เราสามารถเปิดโลกได้มากขึ้นนะครับว่าจริงๆแล้วมันยังมีอยู่หลากหลายเส้นทางด้วยกันที่เราสามารถเป็นไปได้นะครับแล้วแต่ละเส้นทางมันก็มีความยากมีความง่ายแล้วก็มีข้อดีข้อเสียข้อจำกัดแล้วก็ความได้เปรียบบางอย่างที่สามารถมากกว่าอันอื่นนะครับก็ขึ้นอยู่กับว่าเราต้องการอะไรแน่นอนนะครับว่ามันไม่ผิดนะครับที่เราจะเป็นพนักงานประจำเพราะว่าพนักงานประจำมันก็มีข้อดีก็คือเรามีเวลาบางคนอาจจะมีลูกมีหลานที่จำเป็นจะต้องเลี้ยงดูมีแม่ที่เจ็บป่วยอยู่มีครอบครัวที่กำลังยากลำบากเราจำเป็นต้องใช้เวลากับเขาอะไรประมาณนั้นการเป็นพนักงานประจำเนี่ยมันก็ช่วยทำให้เราสามารถที่จะใช้เวลาตรงนั้นกับครอบครัวได้หรือบางคนห่วงเวลาส่วนตัวมากอยากมีงานอดิเรกบางอย่างที่ตัวเองชอบมากๆเนี่ยเขาก็อยากให้ความสำคัญกับตัวเองก็เลยทำให้กลายเป็นพนักงานประจำซึ่งมันก็เป็นเรื่องของเขานะครับเราก็ไม่ควรว่าทุกคนจะต้องเป็นนักลงทุนทั้งหมดซึ่งถ้าทุกคนเป็นนักลงทุนทั้งหมดแบบเนี้ยแล้วใครจะมาเป็นพนักงานประจำที่จะมาทำเงินให้กับพวกนักลงทุนล่ะครับ <laughs> ใช่ไหมเพราะฉะนั้นเราก็ไม่ควรที่จะไปดูถูกใครนะครับว่าเราควรจะเป็นแบบไหนเพราะฉะนั้นลองถามตัวเองมากกว่านะครับว่าเราอยากเป็นแบบไหนตรงนี้ก็จะช่วยทำให้เราเนี่ยสามารถเลือกเส้นทางการเดินของตัวเองไปได้มากขึ้นแล้วก็สามารถละทิ้งความคิดความเชื่อบางอย่างที่จะทำให้เราคิดว่าการที่เราทำงานอยู่บ้านเฉยๆทำให้คนอื่นคิดไม่ดีกับเราว่าเราเป็นคนขี้เกียจไม่ยอมหางานทำหรือเปล่าอะไรประมาณนั้นนะครับถ้าเราสามารถออกจากโลกแบบนี้ได้เราก็สามารถเลือกได้อย่างที่เราต้องการนั่นเองครับ โอเคหนังสือเล่มนี้ก็มีประมาณนี้นะครับก็หวังว่าทุกคนจะได้ประโยชน์ไปไม่มากก็น้อยสำหรับคลิปถัดไปนะครับจะเป็นหนังสือเล่มอะไรก็ฝากกดติดตามกันไว้ด้วยนะครับขอบคุณครับ